วันที่ 28 เมษายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา ณ วัดป่าโนนกุดหล่ม บ้านโนนสัง ตำบลโพนขวาว อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรนายจ้าง ลูกจ้าง และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน จัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดศรีสะเกษ ประจำปี พ.ศ. 2566 ผู้ใช้แรงงานร่วมใจทำบุญบริจาคโลหิต ทำจิตอาสาไม่พึ่งพายาเสพติด และกิจกรรมรณรงค์สร้างการมีส่วนร่วม เพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของยาเสพติดในสถานประกอบกิจการ โดยมีกิจกรรมในงานประกอบด้วย 1. การทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ 2. การทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบสร้างสถูปสาญจี โดยมีนางมัลลิกา เกตกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในการทอดผ้าป่าสามัคคี มีผู้ร่วมทำบุญเป็นเงินทั้งสิ้น 101,605 บาท 3. การรับบริจาคโลหิตโดยโรงพยาบาลศรีสะเกษ มีผู้รับบริจาคโลหิตรวมทั้งสิ้น 58 คน 4. การสาธิตทำเส้นขนมจีนโดยบริษัท พสช. ผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด 5. การสาธิตการฝึกปฏิบัติ CPR และการฝึกดับเพลิงขั้นต้น โดยองค์การบริหารส่วนตำบลภูฝ้าย 6. การมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้เหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ 7. การรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติด 8. การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ 9. ผู้ร่วมงานรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน โดยได้รับความเมตตาจากพระครูจารุธรรมพิมล เจ้าอาวาสวัดป่าโนนกุดหล่ม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในการนี้นายสำรวย เกตกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ มอบหมายให้นายสุรสิทธิ์ อินทกรอุดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน นางรังสินี บุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรนายจ้าง ลูกจ้าง สถานประกอบกิจการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องประชาชน พุทธศาสนิกชน จิตอาสาพระราชทาน ร่วมในกิจกรรมจำนวน 200 คน